สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม ยิ่งไปยิ่งให้ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย
สวัสดีค่ะ ได้เวลามาเช็คลมฟ้าอากาศกับปอปลากมลเนตรค่ะ หลังพายุโนรูเคลื่อนเข้าไทยนะคะ และอ่อนกำลังเป็นดีเปรสชันขณะนี้กำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกค่อนข้างเหนือเล็กน้อยค่ะ ในพื้นที่ภาคอีสานมีความเร็วลมนะคะ ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าจะอ่อนกำลังเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงต่อไปแม้ว่าจะอ่อนกำลังลงนะคะ แต่ว่าประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือตอนล่าง ภาคอีสานนะคะ ด้านตะวันตก ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ฝั่งอันดามัน รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ค่ะ โดยภาคอีสานและภาคกลางต้องระวังเรื่องของลมแรงเอาไว้ด้วยนะคะ ทั้งนี้เป็นผลมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงค่ะโดยพายุโนรูจะมีผลกระทบต่อเนื่องนะคะ ไปกับประเทศไทยถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ช่วง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กันยายนมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะคะ จุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร เรือเล็กยังควรงดออกจากฝั่งไปถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสาม ตุลาคมประเทศไทยยังมีฝนตกต่อเนื่องและจะตกหนักบางพื้นที่ค่ะ คราวนี้เราไปตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคในวันพรุ่งนี้กันค่ะ เริ่มกันที่ภาคเหนือนะคะ ภาคเหนือค่ะมีฝนตกหนักถึงหนักมากร้อยละแปดสิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาสูงที่สุด สามสิบสาม องศา ภาคอีสานมีฝนร้อยละแปดสิบ และต้องระวังเรื่องของลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาสูงที่สุด ยี่สิบเก้า องศา ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะมีฝนร้อยละแปดสิบ โดยฝนตกเป็นบริเวณกว้างในหลายจังหวัดของภาคกลางนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาสูงที่สุด สามสิบเอ็ด องศาภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนั้นมีฝนตกหนักร้อยละหกสิบค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาสูงที่สุด สามสิบสอง องศาค่ะ ภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้นมีฝนตกหนักถึงหนักมากร้อยละแปดสิบนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม องศาสูงที่สุด สามสิบสอง องศาค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังมีฝนตกหนักร้อยละแปดสิบนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาสูงที่สุด ยี่สิบเก้า องศาค่ะส่วนปริมาณฝนในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาพบว่าจังหวัดอุบลราชธานีนั้นมีฝนตกหนักมาก ที่อำเภอสว่างวีระวงศ์นะคะ สองร้อยสิบห้าจุดเจ็ด มิลลิเมตรค่ะ อำเภอเมือง สองร้อยสองจุดสาม มิลลิเมตร และอำเภอสิรินธรนะคะ สองร้อย มิลลิเมตรด้านจังหวัดศรีสะเกษค่ะ พบว่าอำเภอราศีสไลยนะคะ มีปริมาณฝน หน นึ่งร้อยเก้าสิบสอง มิลลิเมตรค่ะขณะที่คาดการพื้นที่ที่ฝนตกหนักถึงหนักมากจากพายุโนรูในวันที่ สามสิบ กันยายนนะคะ ภาคเหนือที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ส่วนภาคอีสานนะคะ ก็ที่จังหวัดเลย หนองบัวลำพูค่ะ อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์นะคะ ภาคกลางค่ะ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรีนะคะ อ่างทอง อยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ส่วนภาคตะวันออกที่ฉะเชิงเทรานะคะ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ภาคใต้นะคะ ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรังค่ะ ระยะนี้ฝนยังตกต่อเนื่องยาวนานเลยนะคะ อย่าลืมติดตามข่าวสารและกลับมาเช็คลมฟ้าอากาศกับปอปลากมลเนตร และสุธิดาพยากรณ์ได้ในเก้าข่าวค่ำทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย
เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม ยิ่งไปยิ่งให้ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย